สีขาวเริ่มกินเบี้ย สีแดงกินโต้ตอบ สีขาวจึงถอยม้า ฝั่งสีแดงขยับเม็ด สีแดงครับกินตัดเบี้ยตัวกลาง ฝั่งสีขาวใช้โคนกินกลับมา สีแดงกินเบี้ยไล่ม้า สีขาวถอยม้าจับเบี้ย สีแดงเอาโคนขึ้นผูก สีขาวทิ่มเบี้ยไล่โคน สีแดงเบี้ยนอกกินเบี้ยใน สีขาวกินโต้ตอบ และสีแดงยอมถอยโคน สีขาวจึงใช้ม้ากินเบี้ย ต่อมาสีแดงทิ่มเบี้ยไล่โคน สีขาวเดินโคนมาถามต่อ สีแดงใช้โคนกิน สีขาวใช้เบี้ยกินเอาทางเดิน สีขาวกินเบี้ย ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยกินไล่ม้า สีขาวถอยม้ากลับ ฝั่งสีแดงกินเบี้ยขาว สีขาวบุกเข้ามากินเบี้ย ฝั่งสีแดงใช้เรือผูกม้า สีแดงเอาเรือกดขุน สีขาวขยับเรือ สีแดงดันโคนขึ้นไป สีขาวไม่กินหวังจะแลกม้า ฝั่งสีแดงจึงเดินม้ากินเม็ด สีขาวถอยโคนกิน สีแดงกินโคน สีขาวจึงขยับเรือ ฝั่งสีแดงถอยโคนมาผูกเม็ด สีแดงตีรุก สีขาวได้กินเบี้ยครับ ฝั่งสีแดงเอาม้ากินเบี้ยขาวเช่นกัน สีขาวตีรุก สีแดงหลบ สีขาวถามต่อเรือ ฝั่งสีแดงไม่แลกเดินไปรุก สีขาวครับรีบเปิดทางเบี้ย ฝั่งสีแดงบุกเข้าไปตีรุก สีขาวจึงมีทางหนี ฝั่งสีแดงตีรุกซ้ำ สีขาวเอาเรือบัง ฝั่งสีแดงไม่ยอมแลก สีแดงจึงเดินม้าไล่เรือ สีขาวเดินม้ากินแลก ฝั่งสีแดงถอยโคนกินม้า สีขาวจึงถามต่อเรือ สีแดงไม่แลกขยับหลบ สีขาวจึงต้องเอาเรือลงไปขวาง สีแดงเปลี่ยนมาเดินเบี้ย สีแดงตีรุก สีขาวขยับขุนไล่เรือ สีแดงขยับเรือหลบ สีขาวขยับม้าจับเม็ด ฝั่งสีแดงใช้เรือตีรุก สีขาวขยับหลบ ฝั่งสีแดงเดินขุนไล่ม้า สีขาวเอาม้ากิน สีแดงใช้เรือจับม้า สีขาวตีรุก สีแดงกินม้า สีขาวกินเรือ ฝั่งสีแดง ลุกซ้ำ สีขาวเดินขุน ฝั่งสีแดงเดินขุน สีขาวขยับเรือ ฝั่งสีแดงถอยโคน สีขาวตีลุก สีแดงหลบ สีขาวใช้เรือตีลุก ฝั่งสีแดงเอาเบี้ยหงายเข้าแลก สีขาวยอมแลกกินเข้าไป สีแดงใช้โคนกินโต้ตอบ สีขาวยืดเรือออก ฝั่งสีแดงขยับเรือหนึ่งช่อง สีขาวขยับเรือ ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวตีลุก สีแดงขยับขุนหลบ สีขาวจึงตีลุก คราวนี้สีแดงหลบ สีขาวจึงตีลุกอีกครั้ง สีแดงขยับโคนขึ้นมาบัง สีขาวจึงกินโคน ฝั่งสีแดงขยับชิดเรือ สีขาวเอาเรือออก ฝั่งสีแดงโยนเรือให้กิน สีขาวยังไม่กินครับ ดึงเรือสองข้าง สีแดงขยับเรือมาตีลุก สีขาวจึงเดินขุน สีแดงยังคงลุก สีขาวตามเข้ามา สีแดงลุก สีขาวกิน นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 และสีขาวปิดเกม ลุกจน สีขาวครับ กินเบี้ย ฝั่งสีแดงใช้ม้ากินคืน สีขาวกินแลกม้า ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยกินม้า สีแดงเอาเรือมาซ้อน ฝั่งสีขาวจึงตัดสินใจกิน สีแดงกินรักษาตำแหน่ง สีขาวใช้ขุนไล่ ฝั่งสีแดงถอยเรือกลับ สีขาวกินเบี้ยกลางกระดาน ฝั่งสีแดงกินรักษาเบี้ยคู่ขนาน สีขาวทิ่มเบี้ย ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีแดงครับกินเบี้ยก่อนบ้าง ฝั่งสีขาวใช้เม็ดกิน สีแดงจึงกดเม็ดเข้ามาอีกครั้ง สีขาวขยับเรือยึดครอง สีแดงครับกินเม็ด สีขาวใช้เบี้ย สีแดงครับผมเอาเรือถอยไปกินเบี้ย ฝั่งสีขาวเอาขุนขึ้นไปไล่ สีแดงเอาโคนลงมาผูกเรือ ฝั่งสีขาวจึงขยับเรือไปจับม้า สีขาวตีรุก สีแดงใช้ม้าบัง สีแดงครับผมใช้ม้ากินเบี้ย ฝั่งสีขาวใช้โคนกินม้า สีแดงใช้เรือกิน สีขาวเอาขุนไล่ สีแดงตีรุก สีขาวหลบ สีแดงเดินโคนบุกเข้ามา สีขาวใช้เรือตีรุก สีแดง ขยับ สีขาวถอย สีแดงเอาโคนตามเข้ามา ฝั่งสีขาวเอาเรือยึดคลอง สีแดงตีรุก สีขาวถอย สีแดงกดโคน สีขาวตีรุก สีแดงเอาขุนบุกขึ้นมา สีขาวจึงใช้ม้ากิน สีแดงใช้เบี้ย สีขาวกินเบี้ยคืน สีแดงหงาย สีขาวขยับเรือ สีแดงใช้เรือตีรุก สีขาวถอย สีแดงบีบพื้นที่ด้วยโคน สีขาวใช้เรือลงมาถามต่อ สีแดงจึงปิดเกม รุกจน สีแดงครับผม เริ่มกินเบี้ย สีขาวใช้เม็ดกินคืน สีแดงเอาเม็ดไล่ สีขาวถอยเม็ด สีขาวครับผมใช้เบี้ยกิน ฝั่งสีแดงใช้โคนบุกขึ้นมา สีขาวจึงถามต่อโคน ฝั่งสีแดงรับแลกกินเข้าไป สีขาวเลือกใช้ม้าเพื่อเปิดทางเรือ ฝั่งสีแดงยังคงถามต่อเรือ สีขาวไม่แลกเอาเม็ดขึ้นไปปิด สีแดงจึงขยับม้า สีขาวกินเม็ด ต่อมาสีแดงเดินม้าจับโคน ฝั่งสีขาวจึงเดินม้าตีรุก สีแดงเลือกขยับขุน สีขาวจึงถอยมากินม้า สีแดงได้ช่องทางเดินเบี้ย สีขาวเอาโคนขึ้นไปอุด ฝั่งสีแดงจึงขยับเรือมาช่วย สีขาวกินเบี้ย ฝั่งสีแดงหลบตารุก สีขาวถอยกลับมารุก ฝั่งสีแดงขยับขุนชิดริมกระดาน คราวนี้สีขาวเดินขุนไล่ม้า ม้าแดงถอยกลับ สีแดงขยับขุนหลบตารุก สีขาวจึงทิ่มเบี้ย สีแดงขยับม้า สีขาวทิ่มเบี้ยไล่ม้า ม้าแดงกินแลก สีขาวใช้โคน สีแดงเอาโคนแลกอีก สีขาวไม่แลก สีแดงจึงขยับเรือ สีขาวใช้เบี้ยกินหนีออกไป ฝั่งสีแดงหงายเปิดรุก สีขาวขยับขุน สีแดงค่อมสองเรือ สีขาวจึงเอาเรือไปกินเบี้ย ฝั่งสีแดงกินเรือ สีขาวตีรุก สีแดงถอยหลบ สีขาวตามลงไปด้วยโคน ฝั่งสีแดงขยับเรือเปิดช่องทางหนี สีขาวรีบเอาเบี้ยตามลงไป ฝั่งสีแดงเอาเรือเข้าสกัด สีขาวไม่แลก สีแดงตามถามต่อ สีขาวจึงตีรุก สีแดงหลบ สีขาวเอาขุนเข้า ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวหงายเบี้ย ฝั่งสีแดงตีรุก สีขาวจำต้องถอย ฝั่งสีแดงเอาโคนเข้ามารุก สีขาวหลบ ฝั่งสีแดงเปิดรุก สีขาวตามโคน ฝั่งสีแดงเอาเบี้ยหงายไปผูกโคน สีขาวใช้เบี้ยหงายไล่เรือ เรือสีแดงขยับมาตีรุก ขุนขาวเดินหลบ เรือแดงกันพื้นที่ สีขาวจึงตีรุก ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวขยับเรือ สีแดงรุก สีขาวหลบ สีแดงรุก สีขาวต้องจับขุน และสีแดงปิดเกม รุกจน